สวัสดีครับมาวันนี้มาอยู่กับเซลล์อีซูซุโค้วยู่ฮะพุทธมณฑลสาย3นะครับวันนี้อูจะพามาชมนะครับเจ้า Mu-X นะครับ 3.0 Phantom Collection ใหม่นะครับสีเทาแลมโบนะครับคันนี้อูได้ตกแต่งดีไซน์นะครับเป็นชุด Vozooma-x เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าตัวนี้แต่งอะไรบ้าง แล้วก็ มีออปชันอะไรยังไง แล้วก็มีโปรโมชั่นท้ายคลิปเดี๋ยวไปชมกันครับผม
มาชมด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ by BYD นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่ง Vozooma-x ดูครับ ดูสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ลงตัวสวยสีเนียนๆเลยนะครับผม นี่จะเป็นสีดำตัดแดงนะครับ แล้วก็มีสีเทานะครับ ก็จะมีโลโก้ Mu-X ตรงกระจังหน้าให้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีความที่เป็นบ่งบอกความเป็น Vozooma-x นะครับ จะมีโลโก้ติดให้นะครับ สวยๆไปเลยนะครับ ดูด้านข้างตอนหลังนะครับ นี่ครับ จะมีคิ้วล้อนะครับ นี่ ลงตัวคิ้วล้อสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีที่เป็นการ์ดกันกระแทกข้างประตูนี่นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เป็น ของ Vozooma-x เช่นเคย แล้วก็จะมีสเกิร์ตชายล่างอีกนะครับ ตัวนี้ลงตัวสีเนียนๆนะครับ เหมือนของที่มากับรถเลยนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ด้านหน้า Vozooma-x ติดเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดใครชอบไม่ชอบก็สามารถเพิ่มมาออกได้เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้คือลูกค้าจัดเต็มนะครับ ตัวนี้มาล้อแม็ก ขอบ 20 รัดด้วยยาง Bridgestone จากโรงงานนั่นเองครับผม มาดูตอนท้ายบ้างนะครับนี่นะครับด้านท้ายก็จะลงตัวมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะมีตูดเป็ดให้ แล้วก็มีไฟท้ายตัวที่ 3 ที่เป็น LED นะครับ สีนวลตามากเลยไม่แยงตานะครับ เป็นของ Vozooma-x นะครับ ลงตัวนะครับ มาดูตอนชายล่างสเกิร์ตด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับสเกิร์ตแบบเป็นท่อออก2นะครับ นี่สวยๆไปเลยนะครับ ดูมิติโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีนะครับที่เป็นสปอยเลอร์ติดเพิ่มให้อีกนะครับ เพื่อความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ภายใน Phantom นะครับก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนหลังนี่ครับก็จะประมาณนี้เลย นี่ ลงตัวสุดๆนะครับ แถวหลังนะครับก็จะมีที่ชาร์จที่เป็น USB แล้วก็เป็นแบบปลั๊กชาร์จให้นะครับนี่มิติโดยรวม
ครับผมมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ วันนี้อูจะมาฝากโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้านะครับ Mu-X 3.0 Phantom Collection สีเทาแลมโบใหม่ พร้อมชุดแต่ง Vozooma-x แต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นออกรถอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับนะฟังไม่ผิดแน่นอนครับ 89,000 บาท เป็นเจ้าของเจ้า Mu-X ตัวนี้ได้แล้วนะครับผ่อนได้สูงสุดคือ 84 งวดเลยนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1.49%นะครับลูกค้าจ่ายงวดแรกลดลงอีก 10 สตางค์เป็น 1.39% นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอูจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ล่างนะครับทักมาสอบถามได้เลยนะครับจะมีเบอร์ Facebook แล้วก็ลิงก์ไลน์นะครับและฝากทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับฝากลูกค้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อูทำคลิปต่อไป วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ